สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนสนใจกันนะคะ คือเรื่อง Crypto Wallet หรือว่ากระเป๋าเงินคริปโตเนี่ยแหละค่ะ มันคืออะไร แล้วทำไมมันสำคัญกับคนที่เอ่อสนใจสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจกันง่ายๆว่า wallet เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรกันแน่ มีกี่แบบ แล้วก็ไอ้คำศัพท์สำคัญสำคัญอย่าง public key private key seed phrase เนี่ยมันคืออะไรทำงานยังไงนะครับ จะได้จัดการสินทรัพย์ดิจิทัลของเราให้ปลอดภัยขึ้น
งั้นเริ่มเลยนะคะ ถ้าให้พูดง่ายๆเลย Crypto Wallet นี่มันเหมือนบัญชีธนาคารเราไหมคะ แต่เป็นเวอร์ชันดิจิตอล
ก็เปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ครับ ให้เห็นภาพง่ายๆ คือใช้เก็บ ใช้จัดการแล้วก็ทำธุรกรรมพวก Bitcoin Ethereum อะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าจริงๆ แล้วหัวใจหลักมันไม่ใช่การเก็บเหรียญโดยตรงนะ คือ wallet มันทำหน้าที่จัดการกุญแจให้เรามากกว่าครับ
จัดการกุญแจ หมายถึงยังไงคะ
ก็คือ Public Key ที่เป็นเหมือนเลขบัญชีนะครับ เอาไว้ให้คนอื่นโอนเหรียญมาให้เรา กับ private key อันนี้สำคัญมาก เหมือนรหัสลับส่วนตัวหรือว่าเป็นกุญแจตู้เซฟเลย ใช้เข้าถึงแล้วก็ส่งเหรียญของเราออกไป
อืม การที่เรามี private key เนี่ยเหรอคะ คือการที่เราเป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้นจริง
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ wallet ที่ว่าเนี่ยมันก็มีหลายแบบใช่ไหมคะ ได้ยินบ่อยๆ ก็ hot wallet กับ cold wallet
ๆ ใช่ครับ หลักๆ ก็มี สอง ประเภทนี้แหละค่ะ Hot Wallet ก็ตามชื่อเลย คือมันร้อนตลอดเวลา หมายถึงเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่เสมอ
อ๋อ พวกแอปในมือถือหรือในเว็บ
ถูกต้องครับ พวกเว็บ Wallet อย่าง MetaMask ที่ใช้กับ DeFi บ่อยๆ หรือ Mobile Wallet ในมือถืออย่าง Exodus อะไรพวกนี้ ข้อดีก็คือมันสะดวกมาก รวดเร็ว เหมาะกับคนที่แบบเทรดบ่อยๆ หรือทำธุรกรรมเป็นประจำ
แต่มันออนไลน์ตลอดมันก็เสี่ยงด้วยหรือเปล่าคะ เรื่องแฮ็ก
นั่นแหละครับ คือข้อเสียหลักเลย เพราะมันออนไลน์ตลอดเวลา ก็เลยมีความเสี่ยงที่จะถูกโจมตี หรือแฮ็กได้ง่ายกว่า ฟังดูก็สะดวกดี แต่ก็น่าห่วงเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันนะคะ แล้ว Cold Wallet ล่ะคะ
Cold Wallet นี่จะตรงกันข้ามเลยครับ คือส่วนใหญ่ หรือแทบจะตลอดเวลา มันจะอยู่ในสถานะออฟไลน์ไม่ได้ต่อเน็ต
ออฟไลน์ แล้วจะใช้งานยังไงคะ
เวลาจะใช้ทำธุรกรรมเนี่ย เราถึงค่อยเอามันมาเชื่อมต่อครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือพวก Hardware Wallet หน้าตาอาจจะคล้ายๆ ยู เอส บี อย่าง Trezor หรือ Ledger
อ๋อ ที่เป็นแท่ง ๆ เหมือน Flash Drive
ใช่ครับ พวกนั้นแหละมันจะเก็บ private key ของเราไว้ข้างในแบบออฟไลน์เลยทำให้ปลอดภัยจากการแฮ็กทางออนไลน์สูงสุด เหมาะมากๆกับการเก็บเหรียญไว้นานๆ หรือเก็บจำนวนเยอะๆ มูลค่าสูงๆ
ฟังดูปลอดภัยมากเลย แต่ก็คงเอ่อไม่สะดวกเท่า Hot Wallet ใช่ไหมคะ ต้องพกอุปกรณ์ต้องเสียบต่อตลอด
ถูกต้องครับ มันจะมีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยตอนใช้งานจริง แล้วก็มีอีกแบบที่เก่าหน่อยคือ Paper Wallet
จดใส่กระดาษเหรอคะ
ใช่ครับ จด private key ลงกระดาษเลย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนิยมแล้วเพราะ กระดาษมันเอ่อชำรุดง่าย หรืออาจจะหายได้ง่ายเกินไป
จริงด้วยค่ะ พอพูดเรื่องความปลอดภัย ก็ต้องกลับมาที่เรื่องกุญแจสำคัญที่เราคุยกันตอนแรก Public Key Private Key แล้วก็ Seed Phrase Public Key นี่คือเหมือนเลขบัญชีให้ใครก็ได้เลยใช่ไหมคะ ใช้รับเหรียญ
ใช่ครับ ตัว Public Key นี่เหมือนที่อยู่บ้านหรือเลขบัญชีธนาคารเราเลย แชร์ให้คนอื่นได้เลยครับ ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
แต่ private key นี่สิครับ อันนี้คือสุดยอดความลับเลย ห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด มันคืออำนาจในการเข้าถึงและควบคุมสินทรัพย์ดิจิตอลของเราทั้งหมด
เหมือนรหัส เอ ที เอ็ม หรือกุญแจเซฟจริง ๆ เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ถ้า private key หลุดไปนี่คือ สินทรัพย์เราอาจจะโดนขโมยไปได้เลย กู้คืนก็ไม่ได้ด้วยนะครับ นึกถึงข่าวใหญ่ ๆ ที่มีคนเผลอทำฮาร์ดดิสก์ที่มี private key หายไป ก็คือจบเลย สูญเงินมหาศาล
โห ฟังดูน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ แล้ว seed phrase ล่ะคะ อันนี้คืออะไรสัมพันธ์แค่ไหนคะ
Seed phrase หรือบางทีก็เรียกว่า recovery phrase เนี่ย มันเป็นเหมือนกุญแจสำรองฉุกเฉินครับ ตอนที่เราสร้าง wallet ครั้งแรก โดยเฉพาะพวก non-custodial wallet ที่เราคุม private key เอง ระบบมันจะสร้างชุดคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆ มาให้เรา สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ คำ
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ เป็นคำคำเรียงกัน
ใช่ครับ ชุดคำนี้แหละคือ seed phrase มันใช้สำหรับกู้คืน private key ของเรา ในกรณีที่เราทำอุปกรณ์ hardware wallet หาย หรือว่ามือถือพังหรือเปลี่ยนเครื่องใหม่ เราก็ใช้ seed phrase นี่แหละครับ กู้ wallet เดิมกลับมาได้ทั้งหมด
โอ้โห สำคัญสุด ๆ เลยนะคะเนี่ย งั้นตรงนี้ต้องขอย้ำกับทุกคนเลยนะคะว่า ห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามแคปหน้าจอ ห้ามถ่ายรูป ห้ามเซฟ seed phrase เก็บไว้ในคอม ในมือถือ ในอีเมล หรือในคลาวด์เด็ดขาด
ใช่เลยครับ อันตรายมาก
ควรจะจดใส่กระดาษ หรือวัสดุที่มันทนๆหน่อยเช่นแผ่นโลหะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยมากๆสองสามที่เลยยิ่งดีเผื่ออันนึงหาย แล้วก็ต้องจำให้ได้ด้วยว่าเก็บไว้ไหนนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องระวังพวกเว็บปลอม หรือมิจฉาชีพที่มาหลอกถาม seed phrase ด้วยนะครับ จำไว้เลยว่าผู้ให้บริการตัวจริง หรือ wallet จริง ๆ เนี่ย จะไม่มีวันถาม seed phrase จากเราเด็ดขาด
ค่ะ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ นอกจาก Hot Cold Wallet แล้วเหมือนจะมีอีกแบบด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า Multisig
อ๋อ ใช่ครับ Multi-sig Wallet หรือ Multi Signature Wallet อันนี้จะเป็นขั้นกว่าเรื่องความปลอดภัยขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
หลายลายเซ็น เหมือนชื่อเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ หลักการคือ wallet ประเภทนี้เนี่ย เวลาจะทำธุรกรรมส่งเหรียญออกไป มันต้องใช้ private key มากกว่า หนึ่ง ชุด หรือมากกว่า หนึ่ง ลายเซ็นในการอนุมัติ
อ๋อ เหมือนต้องมีคนหลายคนช่วยกันไขกุญแจ
ใช่เลยครับ เหมือนตู้เซฟธนาคารที่ต้องใช้กุญแจ สอง ดอกพร้อมกันอะไรแบบนั้น เหมาะกับพวกองค์กรบริษัทหรือ Exchange ที่ไม่อยากให้คนคนเดียวมีอำนาจควบคุมสินทรัพย์ทั้งหมด อาจจะตั้งค่าเป็น M of N เช่น ต้องใช้ สอง จาก สาม ลายเซ็น หรือ สาม จาก ห้า ลายเซ็นถึงจะทำธุรกรรมได้
ฟังดูปลอดภัยดีนะคะ แต่คงจะซับซ้อนน่าดูสำหรับคนทั่วไป
ก็การตั้งค่าเริ่มต้นอาจจะซับซ้อนกว่า Wallet ปกติหน่อยครับ อาจจะไม่เหมาะกับผู้ใช้รายย่อยทั่วไปเท่าไหร่ แต่สำหรับองค์กรอันนี้ช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะมาก
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ฟังมาทั้งหมด ถ้าเราเป็นนักลงทุนหรือคนทั่วไปที่สนใจคริปโต ควรจะเลือกใช้ wallet แบบไหนดีคะ ระหว่าง Hot กับ Cold
อืม มันไม่มีคำตอบตายตัวครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานแบบไหน รับความเสี่ยงได้แค่ไหนมากกว่า
เช่น
ถ้าเราเทรดบ่อยๆโอนเข้าโอนออกประจำ หรือมีเหรียญเก็บไว้จำนวนไม่เยอะมาก แบบว่ารับความเสี่ยงได้ถ้าเกิดอะไรขึ้น Hot Wallet ก็อาจจะสะดวกกว่า ใช้งานง่ายกว่าเยอะ
แต่ถ้าเน้นเก็บยาว
ใช่ครับ ถ้าเน้นถือยาวๆ เป็น Hodler หรือว่ามีมูลค่าสินทรัพย์ที่เก็บไว้ค่อนข้างสูง การลงทุนซื้อ Hardware Wallet ดีๆ สักอัน อย่าง Trezor หรือ Ledger มาใช้เป็น Cold Wallet เนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับ เพื่อความปลอดภัยระยะยาว
หลายคนก็อาจจะใช้ผสมกันไป
อันนี้เป็นวิธีที่นิยมมาก คือเก็บส่วนใหญ่ไว้ใน Cold Wallet แล้วก็โอนเฉพาะส่วนน้อยๆ ที่จะใช้เทรด หรือใช้ทำธุรกรรมมาไว้ใน Hot Wallet
อ๋อ แบบนี้ก็ดูสมเหตุสมผลดีค่ะ แต่ไม่ว่าจะเลือกแบบไหน ความเสี่ยงมันก็ยังมีอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ไม่มีอะไรปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ Hot Wallet ก็เสี่ยงแฮ็กอย่างที่รู้ๆกัน มีเคสใหญ่ๆอย่าง เอ็ม ที Gox ในอดีต
ค่ะ
Cold Wallet ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความเสี่ยงเลยนะ ก็เสี่ยงเรื่องทำอุปกรณ์หาย ทำพัง หรือโดนขโมยตัวอุปกรณ์ไป Paper Wallet ยิ่งแล้วใหญ่ เสี่ยงกระดาษเปลือยขาดหรือไฟไหม้น้ำท่วม
แล้วนอกเหนือความเสี่ยงของตัว wallet เองล่ะคะ
ก็ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ ของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเองด้วยครับ ทั้งเรื่องราคาที่มันผันผวนรุนแรงมาก อย่าง bitcoin ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ขึ้นไปสูง แล้วก็ลงมาเยอะ
ใช่ค่ะ
ความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ อย่างที่จีนเคยสั่งแบน หรือบางประเทศก็ยังไม่ชัดเจน หรือแม้แต่ช่องโหว่ทางเทคโนโลยีในตัว Smart Contract อย่างกรณี DAO Hack สมัยก่อนบน Ethereum ก็มี
ฟังดูมีความเสี่ยงรอบด้านเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการสำรองข้อมูล Wallet โดยเฉพาะ Seed Phrase เนี่ยสำคัญมาก ๆ มาก ๆ เลยครับ ต้องทำแล้วก็ต้องเก็บให้ดีจริง
แล้วพวก wallet ที่มันมากับ exchange เลยล่ะคะ อย่างของ Bitkub หรือเจ้าอื่น ๆ ที่เราเทรดกันอยู่ อันนี้สะดวกดีนะ ไม่ต้องมานั่งจด seed phrase เอง
ๆ อันนั้นก็เป็นทางเลือกที่สะดวกมากครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการความยุ่งยากในการจัดการ private key หรือ seed phrase ด้วยตัวเอง
แต่
แต่ ก็ต้องเข้าใจว่ามันคือ custodial wallet คือเราไม่ได้ถือ private key เองจริง ๆ เราฝากให้ exchange เขาดูแลให้ ซึ่งมันก็มาพร้อมความเสี่ยงอีกแบบที่เรียกว่า custody risk หรือ counterparty risk
หมายถึงว่าถ้า exchange มีปัญหา
ใช่ครับ ถ้า exchange โดนแฮ็กหรือมีปัญหาภายในหรือล้มละลาย ปิดตัวไป สินทรัพย์ที่เราฝากไว้กับเขาก็อาจจะเข้าถึงไม่ได้หรือสูญหายไปเลยก็ได้ มันคือการแลกความสะดวกสบายกับความเสี่ยงในการที่เราไม่ได้ควบคุมกุญแจของเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม เข้าใจความแตกต่างชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้ว Crypto Wallet เนี่ยก็เป็นเครื่องมือสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในการจัดการกุญแจเพื่อเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลของเรา มีทั้งแบบ Hot ที่สะดวกแต่ก็ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยเพราะมันออนไลน์ตลอด กับแบบ Cold ที่ปลอดภัยกว่ามากเพราะออฟไลน์ แต่ก็อาจจะใช้งานยุ่งยากกว่าหน่อย
ใช่ครับ
และหัวใจสำคัญที่สุดจริง ๆ ก็คือการรักษา private key กับ seed phrase ของเราให้ดีที่สุดปลอดภัยที่สุด ส่วน Multisig ก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการความปลอดภัยระดับองค์กร
ถูกต้องครับ คือถึงแม้เทคโนโลยีจะมีเครื่องมือ มี wallet ดีๆ ให้ใช้มากมายแค่ไหน สุดท้ายแล้วความปลอดภัยสูงสุดมันก็ยังขึ้นอยู่กับตัวเราเองนี่แหละครับ ผู้ใช้งาน ว่าเรามีความรอบคอบแค่ไหน ในการจัดการกุญแจของเรา เข้าใจความเสี่ยงต่างๆ ดีพอหรือยัง
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้เราไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับว่า เออ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เทคโนโลยี wallet มันจะพัฒนาไปในทิศทางไหน ที่จะทำให้มันทั้งปลอดภัยสุดๆ แล้วก็ใช้ง่ายสุดๆ ไปพร้อมๆ กันได้ โดยที่ผู้ใช้อย่างเราๆ อาจจะไม่ต้องมาแบกรับภาระหรือกังวลกับการจัดการกุญแจ ที่มันดูซับซ้อนเท่ากับทุกวันนี้ อันนี้น่าสนใจมากครับ